สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเก่าเหมือนเดิมทางช่องอาชีพสร้างรายได้ channel
มีหลายท่านหลายคนถามมาว่า เฮาสิสังเกตหม่องใด งัวท้องแก่ นะครับเฮาสิเบิ่งหม่องใดนะครับ อาการของงัวเขาสิบ่งชี้จังใดนะครับ เวลาเฮาไปหาซื้องัวนำคอกนำมันตลาด เฮาจังสิบ่ถืกตั๋วนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้สิมาแนะนำจุดสังเกตของงัว ท้องนะครับ หก เจ็ด แปด เก้าเดือนขึ้นไปนี่แฮงสังเกตง่ายครับผมแนะนำเก็บความรู้ดีๆสู่พี่สู่น้องฟังครับผม วัวท้องแก่นะครับสำหรับวัวท้องแก่เด้อ อืมวัวท้องแก่นี่แฮงแฮงมีจุดอันบ่งชี้จุดสังเกตง่ายครับ บ่คืองัวอันท้อง อ่อนนะครับ นี่งัวท้องแก่นี่จุดสังเกตสิง่ายแต่งัวท้องอ่อนนี่ก็สิสังเกตยากอยู่ นะครับผม <laughs> สังเกตยากอันตัวนั้นตัวนั้นนายฮ้อยเขาอาจสิคิดตัวเขาได้นะครับพวกท้องเดือนสองเดือนจังซี่นะเพราะว่ามันบ่มีจุด บ่งชี้ให้เราได้สังเกตเบิ่งอาการนะครับ แต่สำหรับถ้าเขาว่างัวท้อง แก่แล้วหกเจ็ดแปดเก้าเดือนขึ้นไปแล้วบ่งชี้ให้เขาบอกเขาอยู่นะ
มีจุดนี่ มันก็
ว่าเขาสิสังเกตหม่องไหนนะครับก่อนที่สิซื้อมาเลี้ยงนะครับผม เออจังสิบ่ถือเพิ่นตัวนะครับ นี่ครับเดี๋ยวสิบอก พี่บอกน้องนะครับ ว่ามีจุดใดแน่นะครับ มาดูลักษณะของวัวท้องตั้งแต่เจ็ดแปดเดือนขึ้นไปนะครับผม ลักษณะของวัวท้องเจ็ดแปดเดือนนะครับ นี่ครับ กินยาบ่ลืมหูลืมตาครับผม อ่า ก้มบ่เงยครับกินหลาย คนท้องแก่นะครับ สังเกตอาการที่หนึ่งส่วนอาการที่สองนี่ครับนี่เห็นบ่ห้วยนมครับ ยาวเป็นคู่ใหญ่ นะครับเพราะว่าร่างกายเพิ่นก็สิเตรียมพร้อมที่สิเอานมไว้เลี้ยงลูกนะครับผม นี่คือจุดสังเกตที่สอง จุดสังเกตที่สามนะครับนี่ จิ้มเพิ่นนี่ครับนี่ จิ้มเพิ่นสิมีน้ำเมือกขุ่นๆจังสีออกมาครับ เดือนละเทื่อนึง จังสีนะครับประมาณนี้ เดือนละสองเทื่อน้ำค่ำตัวนี้ครับนี่ น้ำค่ำที่เลี้ยงลูกเพิ่นนั่นแหละก็สิออกมาจากจิ้มนะครับ จุดสังเกตต่อไปจุดสังเกตที่สี่นี่ครับสวาบข้างขวาสวงข้างขวานี่ครับนี่ ท้องข้างขวานี่ครับ เห็นปะ นี่ครับเพิ่นสินูนใหญ่ขึ้นมาครับผม สวงน้ำนี่สินูนใหญ่ขึ้นมาครับ อืม นูนใหญ่ขึ้นมาเลยสังเกตเห็นแบบ ถ้ามีลูกงัวกับเพิ่นก็สิดิ้นให้เห็นดึกดึกดักดักเลยครับ เจ็ดแปดเดือนนี่ครับแปดเดือนเก้าเดือนใกล้สิคลอดนี่ครับนี่ มันสิดิ้นดึกดึกดึกให้เห็นเลยครับนี่สิย้อนลงมานะครับ แล้วก็จุดสังเกตต่อไปครับผม จุดสังเกตต่อไป เพิ่นก็สิ ขนเพิ่นสิมั่นเห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมสิมั่นครับนี่ อ่า ขนสี่เหลี่ยมสีมั่นครับ นี่แหละจุดสังเกตของงัวท้อง ตั้งแต่ หกเจ็ดแปดเก้าเดือนขึ้นไป นะครับ ขนสี่เหลี่ยม แล้วก็เพิ่นกับสีเงี้ยวดุนะครับจุดสังเกตต่อไปมันสีเงี้ยวตลอดมือหนึ่งสองเสือสามเสือ นะครับ ถ้านายห้อยเพิ่นว่านี่แล้วงัวม่านแล้วก็สิคลอดแล้วเอาละแม่ว่าซั่นก็เฮาเฮาสิเชื่อได้จังใดจังซี่นะบางทีงัวของงัวของแต่ละสายพันธุ์แต่ละลักษณะมันก็สิคืองัวแม่ม่านนี่ก็มีเด้งัวท้องช้างเขาเอิ้นนะครับ มันสิท้องโยดคืองัวแม่ม่านนี่ครับเบิ่งจังไดก็คืองัวแม่ม่านคืองัวท้องแต่ว่าสีสันมันสิบ่ได้เด้ครับ สีมันสิบ่สีมันสิบ่เข้มนะครับมันสิบ่มันบ่เหลี่ยมจังซี่นะครับ ผมงัวท้องโยดงัวท้องช้างนะครับ นี่ครับนี่ นี่ครับกินบ่หยุด เล็บบ่หยุด เดือนหนึ่งก็สิมีน้ำเมือกออกจากจิ้ม เดือนละเทื่อสองเทื่อจิ้มก็สิหดจังซี่ครับนี่ หดแหลมๆจังซี่ครับนี่ พอเข้าเดือนที่เก้าบาดนี่ก็สิหดแน่ก็สิโยดแน่เพราะว่าเพิ่นเตรียมตัวสิคลอดลูกเด้ครับผมเออนี่ครับ เป็นเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆเอามาฝากพี่ฝากน้องให้สังเกตเบิ่งงัวท้องครับเห็นเฮาสิไปหาซื้องัวท้อง หกเจ็ดแปดเก้าเดือนขึ้นไปนะครับผมอ่าก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ให้พี่ให้น้องอยู่หั่นละบ่น้อยก็หลายนะครับ นี่ครับจุดสังเกตวัวท้องนะครับผมพ้อกันคลิปหน้าทางช่องอาชีพสร้างรายได้channelนะครับเด้อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเอ้ยสวัสดีครับ